ครับ ในส่วนของเรื่อง IT Support วันนี้นะครับ เป็นเกร็ด ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องLicense ของ Microsoft Office นะครับ มีเพื่อนๆคนไหนเคย มีหน้าต่างลักษณะนี้เด้งขึ้นมาหน้าจอ ในทุกครั้งที่เปิดเครื่องไหมครับ เด้ง license ซ้อนกัน2 license นะครับ ก็เนื่องจากเราล็อกอินค้างไว้ ทั้ง2 license นะครับ ทุกครั้งที่เปิดเครื่องขึ้นมานะครับ เครื่องจะทำการถามว่าจะใช้ license ไหนนะครับ ในส่วนของเครื่องผมเครื่องตัวอย่างนะครับ ปัจจุบันเป็น ใช้ license CC394 นะครับ ในส่วนของ license 93 นะครับ เคยล็อกอินทิ้งเอาไว้นะครับ แต่ว่าเราจะทำการลบ ให้เหลือเพียง license เดียวก็คือ license 94 นะครับ วิธีทำก็คือให้เรา ล็อกอินก็คือคลิกซ้าย1ครั้งนะครับ ที่ license ปัจจุบันก่อน รอสักครู่นะครับ Windows จะทำการลงชื่อเข้าใช้ หลังจากนั้นนะครับให้เราไปคลิกที่ This PC นะครับ แล้วก็เลือก Open Setting ครับ มาที่ Account นะครับที่เป็นรูปคนนะครับ ขั้นต่อไปนะครับ มาคลิกที่ Access Work or School นะครับ ที่เป็นรูปกระเป๋าจดหมายนะครับ มาถึงหน้านี้ Windows จะแสดง Account ทั้ง 2 Account นะครับ ที่เชื่อมต่อเอาไว้ ปัจจุบันเป็น Account 94 นะครับ เราจะทำการลบ Account 93 ทิ้งนะครับ โดยการคลิกซ้ายหนึ่งที แล้วเลือก Disconnect ครับ แล้วกด Yes เพื่อยืนยันนะครับ รอสักครู่ Windows กำลังทำการตัดการเชื่อมต่อ Account นี้นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ Windows เรานะครับ จะเหลือ license แค่ ID เดียวนะครับ 94 เดี๋ยวเรามาเช็คอีกทีหนึ่ง วิธีเช็คนะครับ ให้เพื่อนๆ search คำว่า Office นะครับ รูปร่างประมาณนี้นะครับ เปิดเข้าไปเลยครับ เป็นสี่เหลี่ยม สีแดงๆนะครับเอียงๆหน่อย แล้วให้เรามาคลิกที่มุมบนด้านขวามือของหน้าต่างนะครับ ที่เขียนว่า UC นะครับ เครื่องอื่นอาจจะ ชื่อไม่เหมือนกันนะครับ แต่มากดตรงนี้แหละ แล้วจะเด้งหน้าต่างขึ้นมานะครับ เป็นชื่อ Account เรานะครับ ว่า เราก็ตรวจสอบดูว่าถูกต้องไหม โอเค คราวนี้ หลังจากเราลบ Account เก่าไปแล้ว ทุกครั้งที่เราทำการ Restart เครื่องนะครับ ก็ จะไม่มีหน้าต่างเด้งขึ้นมาให้เราเลือกแล้วนะครับ ว่าจะใช้ Account ไหน ก็จะเป็น Account ปัจจุบัน 94 นะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้ติดตามใน คลิปต่อไปแล้วกันจะมีความรู้อะไรดีๆมาแชร์กัน ครับก็สวัสดีครับ